ที่สมาคมพุทธศาสตร์ประทีปพ้งไล้เกาะ สิบเจ็ด นายชาญวิทย์ตันติสกล นายกสมาคมพุทธศาสตร์ประทีปพ้งไล้เกาะ สิบเจ็ด มอบทุนสนับสนุนและให้กำลังใจกับน้องไออุ่น เด็กหญิงธนพรกลางมงคล นักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมหาวนาราม พร้อมด้วยคุณครูพิสมัยพรหมทา ครูประจำชั้นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมหาวนาราม ในการเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไถ ชิงแชมป์ประเทศไทย ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยมีคุณครูผู้ปกครอง และคณะกรรมการสมาคมพุทธศาสตร์ประทีปพ้งไล้เกาะ สิบเจ็ด เข้าร่วมในการมอบทุนสนับสนุนในครั้งนี้ นายชาญวิทย์ตันติสกล นายกสมาคมพุทธศาสตร์ประทีปพ้งไล้เกาะ สิบเจ็ด กล่าวว่า ทางสมาคมพุทธศาสตร์ประทีปพ้งไล้เกาะ สิบเจ็ด ได้มีการสนับสนุนและช่วยเหลือกิจกรรมทางสังคมโดยตลอด และในวันนี้ได้มีการสนับสนุนและให้กำลังใจน้องไออุ่น เด็กหญิงธนพรกลางมงคล นักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมหาวนาราม ที่จะเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไถชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดกาญจนบุรี และขอเชิญชวนชาวอุบลราชธานี ร่วมส่งกำลังใจ ส่งแรงเชียร์ แรงใจ ให้กับน้องไออุ่น ให้สามารถคว้ารางวัลกลับมาฝากพี่น้องชาวอุบลราชธานีคุณครูพิสมัยพรหมทา ครูประจำชั้นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดมหาวนารามกล่าวว่า ผลงานที่ผ่านมาของน้องไออุ่น คือเป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานี ไปแข่งขันที่จังหวัดสมุทรปราการ ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ สิบ ได้รางวัลลำดับที่ หก ของประเทศ และเข้าร่วมสนามแข่งขันจังหวัดนครปฐม รายการขาไถไทยแลนด์ และได้รับรางวัลชนะเลิศกลับมาล่าสุดที่จังหวัดสกลนคร และได้รับรางวัลชนะเลิศเช่นกัน และในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ น้องจะเข้าร่วมการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า ที่จังหวัดกาญจนบุรี สนามเขื่อนวชิราลงกรณ์ ต้องขอขอบคุณทางสมาคมพุทธศาสตร์ประทีปที่สนับสนุนส่งเสริมด้านกีฬาให้กับเยาวชนด้วยดีเสมอมา และให้กำลังใจน้องไออุ่น จนได้มีวันนี้ จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลราชธานีร่วมส่งกำลังใจ ส่งแรงเชียร์แรงใจให้กับน้องไออุ่น เข้าร่วมการแข่งขันจักรยานหนูน้อยขาไถ ชิงถ้วยพระราชทานในครั้งนี้ด้วย
วันนี้ทางสมาคมพุทธศาสตร์ประทีปของนายจะทิกเสี่ยวเกาะมีการสนับสนุนให้เยาวชนนะครับ เกี่ยวกับการกีฬากีฬากีฬานะครับผม เพื่อให้น้องไปแข่งขันที่ กาญจนบุรีครับผม ชิงถ้วยพระราชทานนะครับผม เพราะว่าเราก็ทำทุกๆอย่างนะครับที่ว่าช่วยเหลือสังคมนะครับผม ครับขอให้น้องไออุ่น นำถ้วยรางวัลมาให้ชาวอุบลนะครับ <laughs> สู้ๆลูก ครับลูก สู้เลยลูกครับผม เยี่ยมเลยลูก <laughs> หนึ่งช่วยเหลือผู้ ผู้ยากไร้บ้างนะครับแล้วก็เกี่ยวกับศาสนาอะไรบ้างนะครับผมมอบทุนมอบอะไรครับในหลายอย่างครับน้ำทงน้ำท่วมครับผม ที่มีเหตุกระทบภัยวาตภัยอะไรนี่นะครับ ฝากชาวอุบลนะครับให้สนับสนุนน้องๆไออุ่นหน่อยนะครับให้สู้ๆนะครับเพื่อไปให้เป็นเกียรติแก่ชาวอุบลทุกๆคนครับ <laughs> ครับผม
ค่ะผลงานที่ผ่านมานะคะก็คือเราเป็นตัวแทนของจังหวัดอุบลราชธานีนะคะไปแข่งขันที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะเพื่อชิงรางวัลชิงถ้วยพระราชทานของ รอสิบของเรานะคะสมเด็จในในหลวงของเรานะคะทีนี้เราก็ได้รับรางวัลมานะคะเป็นตัวแทนของภาคอีสานนะคะหนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่งในหนึ่งหนึ่งในของจังหวัด ทั่วประเทศนะคะเป็นลำดับที่หกของประเทศที่เราไปแข่งขันมานะคะ แล้วก็ น้องก็ไปสนามของ นครปฐม ขาไถไทยแลนด์นะคะก็ไปได้รางวัลชนะเลิศกลับมานะคะแล้วก็ล่าสุดก็ไปที่จังหวัด สกลนครนะคะ นะคะแล้วก็ได้รางวัลชนะเลิศกลับมาเสร็จแล้วนะคะ วันที่สิบนะคะน้องจะไปชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะสนาม เขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ นะคะ เดินทางเดินทางเย็นนี้ค่ะเดินทางเย็นนี้นะคะแล้วก็สำหรับการฝึกซ้อมนะคะ น้องก็เพิ่ง มามาเล่นขาไถได้ประมาณได้ สองสาม เดือนแต่ด้วยความมุ่งมั่นมีมานะนะคะก็ฝึกซ้อมอยู่ที่โรงเรียนนะคะลานวัดของ วัดวัดป่าใหญ่นะคะวัดป่าใหญ่ของเรานะคะแล้วก็ที่บ้านนะคะผู้ปกครองก็ส่งเสริมนะคะแล้วก็สนับสนุนมีอะไรก็ช่วยเหลือกันนะคะนะคะแล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็อยากจะขอกราบขอบพระคุณนะคะทาง มูลนิธินะคะที่ได้ค่ะ ที่ได้ช่วยเหลือสนับสนุนนะคะทุกเรื่องนะคะเกี่ยวกับด้านกีฬานะคะส่งเสริมนะคะเยาวชนนะคะส่งเสริมให้น้องไออุ่นได้มีวันนี้นะคะนะคะแล้วก็ฝากนะคะกำลังใจขอกำลังใจแรงใจแรงเชียร์นะคะจากชาวอุบลทุกท่านนะคะเพื่อเราจะได้ชิงถ้วยพระราชทานของสมเด็จพระเทพนะคะในวันที่สิบนะคะขอกราบขอบพระคุณทุกการสนับสนุนทุกแรงเชียร์แรงใจมาณที่นี้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ